มาพบกับแพ็ก2นะฮะ การแข่งฮอนะฮะ เอ้า ฮอบักครับ อ่ะ ขึ้นก่อนเลยกัน นะ โอ้ย
คุณไปกันเลยครับ
อ่ะ
ผมใช้ของนักข่าวครับ
ไงบังคับยากจังเลย เป็นตำรวจก็เงี้ย ขึ้นสายการบินตำรวจ
ไอ้ก้อนอยู่นิ่งๆก่อนดิ
ทำไมอ่ะ ก็ต่อให้ไม่ใช่หรอ อุ้ยนี่คือ นักฟุตบอลนะ เขามาแข่งกันที่นี่แหละ เขา
โอเคครับ
เก็บตัวแข่งกันที่นี่ อ่ะ เราจะบินหนีกันเลยอ่ะ ตามทันหรือเปล่าโอ้ยบินสูงกันบินสูง เอ้ยบังคับยากอ่ะ เริ่มเซียนแล้วครับ จะบินไปถึงไหนเนี่ย โอเคครับผมพร้อมลงจอดแล้ว ผมจะลงจอดที่พีระมิดนะฮะ คุณคือนักเผาใช่ไหม
ดีจ้า
เอ้ย
ฉันมาอยู่บน เฮลิคอปเตอร์ไหนได้ยังไงเนี่ย
นายซีพีมานี่นา ใครๆก็เขาก็รู้กัน นะฉันคือผู้บังคับ ฉันจะลงแล้วนะ
มึงลองกดคลิกดิ ลองกดคลิกดิ
คลิกแล้ว
เอาเครื่องลงจอดเลย
เนี่ยดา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  <laughs>
กูไม่ตายเว้ย
ลงจอดไม่เป็นนะ โอ้ย ลงจอดแบบสวยๆงามๆแล้วกันนะครับ อ่ะลงจอดแบบชนเสา อ้าว ว้าวเธอนั้นช่างสวยเหลือเกิน ไม่รู้คุณมาจากไหน อ่ะคุณหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ทราบว่าคุณจะทำอะไรต่อครับ โอ้ เล่นฮอทหารเลย อ่ะ ขึ้นด้วย โอ้โหอย่างกับหนังอเมริกาเนี่ย อุ้ย เชี่ยเลยวะ เข้มมากเข้มมาก เข้มมากครับ มาเข้มฮะ เสื้อไนกี้นะฮะ เข้มมากฮะ ขับเครื่องบินเล่นดีกว่า มา นี่คือเครื่องบินอเมริกา อ้าว ขึ้นไงวะเนี่ย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย แม่ไม่ขับแม่งละ ขับฮอดีกว่า โอ้ย เหยียบทีฮอเอียงเลย พี่น็อตครับ พี่น็อตอยู่ไหนครับ พี่น็อตครับ ได้ยินผมไหม โอเคนะ เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะ โอเค
ไม่ได้ยิน
กราบสวัสดีแค่นี้นะครับ